อะไรคะ ถาดบักนี่บักมี่ สปาเกตตี้ ต้มใส่โปรตีนเกษตรนะคะ เราก็จะใส่ซอสพริกไปนิดนึง พอ ว้าว วันนี้เราจะหั่นมะเขือเทศใส่ด้วยนะคะ แต่มะเขือเทศที่จะใส่มันคือมะเขือเทศอะไรคะ อุ้ยมะเขือเทศไปไหนเนี่ย หั่นผักไว้ก่อน ผักชยานี่แหละ ซึบซึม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  ซึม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  อุ้ยมีดก็ไม่เห็น <laughs> ถาดมันทับไว้ ขำตัวเอง เอาเท่านี้พอ เดี๋ยวไปหามะเขือเทศมาใส่ก่อนนะ สักครู่สักครู่ไม่ได้เตรียมพร้อม ไม่ได้เตรียมพร้อม แป๊บนึง ได้แล้วมะเขือเทศ ปกติเขาใช้มะเขือเทศท้อนนะคะ แต่อันนี้ มีเท่าไหร่เขาก็ใส่ไปอันนั้นแหละ อันนี้มันจะเป็นเปรี้ยวๆนะคะสำหรับใส่ส้มตำ คือซื้อมาใส่ส้มตำเลยจ้า แต่ว่ามื้อนี้เธออยากกินแบบนี้ นี่ ทรงนะคะ ทรงให้มันเข้ากันสักหน่อย คลิปยาวมากเลย ชิมดูก่อนนะ พอดีแซ่บ